ตอนนี้นะครับอยู่ที่ Software Park นะครับก็มาดู
ค่ะ
ห้องปฏิบัติการ Software Park นะครับ แล้วก็หลังจากที่เราประชุม
เอ่อจากเครื่องมือเยอะมันเลยต้องมี
นะครับ กับ Software Park แล้วที่เราจะจัดอบรม
เรา
การตลาดออนไลน์ให้กับ SME นะครับให้กับผู้ประกอบการเนี่ยแล้วก็มาดูพื้นที่นะฮะ Software Park ก็จะมาอธิบายว่าอันนี้เป็นห้องฝึกอบรมนะครับ
เมื่อกี้
แล้วก็เดี๋ยวเราจะเดินไปดู
เด็กที่เรียนได้เด็ก
ชั้นห้านะครับก็จะเป็น
แล้วก็มีอาจารย์
Co-working Space ของ Software Park นะครับ แล้วก็เป็นพื้นที่ให้เช่าสำหรับ บริษัทต่างๆนะครับ
เขาต้องเอาไปทำแบบโซน robot
อันนี้เป็น Co-working Space ชั้นห้า
ใช่ใช่ เป็นหลักสูตรมาค่ะ
ของ Software Park นะฮะ
คือถ้าจ่ายเงินน่ะเหรอ
อ่าหมายถึงว่าถ้าผู้ประกอบการส่งพนักงานมาค่ะ ปกติอ่ะเขาจะเอา แต่เราอยากใช้ก็ก็ไลน์แอปเนาะมัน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 
อ๋อมีมีห้องเดียวใช่ไหมตอนนี้
ถ้าห้องมีมีมีห้องนี้แล้วก็อันนี้เอาไว้แบบว่าอยากจะมาประชุมกันเล็กๆเบาๆก็ได้ หรืออยากจะนั่งคุยคนเดียว phone booth ก็ได้
แล้วปัจจุบันเปิดใช้ทุกวันเป็นแบบอะไรเงี้ยครับ
เอ่อจริงๆเปิดทุกวันนะคะแล้วก็จะมีเจ้าหน้าที่แต่วันนี้สงสัยจะไม่อยู่มั้งเนี่ยแล้วก็ พี ที ที Race เขามาจองห้องนี้ใช้
อืม
เขาจ่ายเป็นรายเดือนเนาะแล้วถ้าเกิดเขาจะมาเมื่อไหร่เขาก็จะประชุมกันเขาก็เลยขอติดสติ๊กเกอร์ Race นิดหนึ่งของปตท
อ๋อ
เนี่ยค่ะ
เขาจ่ายเป็นรายเดือน อันนี้เราคิดเป็นรายหัวที่เข้ามาถูกไหม Software Park
เอ่อมีหลายรูปแบบมากเลยค่ะเป็นรายหัวรายชั่วโมงรายวันรายเดือนค่ะแล้วเขาก็จะดูห้องว่าห้องไหนที่มันจะเอ่อตรงกับวัตถุประสงค์ของเรามากที่สุด
โอเค โอเคโอเค
อ่าถ้าเป็นผู้เช่าก็ใช้ได้ฟรีเดือนละ
เป็นพวก หุ่นยนต์เอาไว้สำหรับอบรมนะคะมี ทรี ดี printer มีอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์มีแว่น วี อาร์ ที่เอาไว้จุดประสงค์หลักก็คือเราจะจัดอบรมเกี่ยวกับการสร้างหุ่นยนต์อะไรเงี้ยค่ะก็ก็มาอบรมที่ห้องนี้ชั้นนี้เดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้รื้อสนามออกไปแล้วมีสนามมีสนามตรงนี้เอาไว้ให้ก็จะมีรถไฟฟ้าสีชมพูวิ่งผ่าน
อืม
ตรงนี้
โอ
ดูเท่เลย้อะดูรถไฟฟ้า
ดูเท่มากที่ที่รอคอยวันนั้นอยู่
โอ้
รอคอยรอคอยว่าคุณคุณน้องนมชมพูเขาก็จะบูธแบบอ่า
สบายเลยอะ
อันนี้ก็จะเป็นชั้นสามนะครับ
สอง มี
ที่เราจะ
ที่ที่บอกว่าแบบ
จัดฝึกอบรมให้กับ SME นะฮะ
ที่บอกว่าเขาอินฟลูมาพูดหรือ เซเลบก็ได้ที่จะดึงคนมาฟังด้วยพอฟังเสร็จเบรกก็ออกมาเดินดู บูธที่ขายของอะไรอย่างเงี้ย
อยากนั่งอันนี้มานานแล้ว
โหอึดอัดมาก
อ่า
มันแบบมันมันเก่ามัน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 โอเฟชั่นจริงๆ ตรงนี้ก็เนี่ยค่ะสองร้อยแปดสิบห้าที่นั่ง
แล้วตอนนั้นจัดหกร้อยคนพี่จัดยังไงวะเนี่ย
ฮะ
ก็เนี่ยเพิ่มเก้าอี้ข้างหน้าค่ะแล้วก็
อ๋อเพิ่มตรงเนี้ยได้ประมาณห้าแถว ได้ได้เก้าอี้อีกประมาณห้าแถวแล้วก็อันนี้ได้เก้าอี้อีกเนี่ยค่ะหนึ่งแถว
ใช่
เนี่ยค่ะทุกช่องที่มีเพิ่มเก้าอี้ได้ทุกแถวเลย
อืม
คราวนู้นที่เราจัดกันหกร้อยที่นั่งเนี่ยค่ะตรงนี้ห้าแถวตรงนี้อีกหนึ่งแถวสองแถวสามแถวสี่แถว ยาวไปเลย
ครับ
วิทยาวิทยากรนั่งพื้น
เอ้ยอย่างนี้พี่วัดพี่วัดพอ
เราไม่อยากได้จำนวนคนอบรม
อืม
เราไม่อยากได้หลักสูตรอบรมเราไม่ได้อยากได้อบรมหลายๆหลักสูตรไม่ได้อยากได้สิ่งที่เราอยากได้คือเขาอบรมแล้วเขาขายได้จริง
อืม อืม อืม
ยอดขายขึ้นอย่างน้อย สิบเปอร์เซ็นต์ หรือมันถ้ามันน้อยกว่าขอรู้หน่อยว่ามันมันเป็นเหตุผลอะไรเราจะได้เอากลับมาปรับปรุงเพราะท้ายที่สุดจะยากพอสมควรเพราะมันต้องแจ้งนู่นนั่นนี่ต้องขออนุญาตนู่นนั่นนี่
อืม อืม
เพราะว่าตึกนี้มันดูแลโดยโดยโดยสามารถ
อืม
ของซอฟต์แวร์พาร์คมันมีแค่ชั้นสามถึงชั้นสิบสองแค่นั้น
อืม
ค่ะแล้วก็เราเคยจัดงานอย่างที่บอกว่ามีหกร้อยคนมีสามสิบกว่าบูธอย่างเงี้ยค่ะ ถูกต้องเรามี